สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะทอดกันนะคะทุกคน มาเริ่มว่าแล้วเราก็มาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะ ก็จะมีกะหล่ำปีซอย แครอทซอย แล้วก็เห็ดหอมนะจ๊ะนำทุกอย่างที่เตรียมไว้นะจ๊ะ เอามาผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยพริกไทย เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วนำมาพักทิ้งไว้เตรียมห่อจ้า เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่างานประณีตพิถีพิถันแบบนี้แอดไม่ค่อยถนัดนะคะ อาจจะห่อไม่ค่อยสวยถูกใจใครหลายๆคนนะคะ แต่แอดก็พยายามห่อให้มันออกมาทอดได้นะคะทุกคน ตามรูปเลยจ้า เราก็จะห่อน้องหมดเลยนะคะ เราจะไม่เหลือเก็บไว้นะคะ ทางนี้ใช้ไข่ขาวแทนแป้งเปียกนะคะ ในการห่อเพื่อให้ตัวปอเปี๊ยะเนี่ยติดสนิทกันได้ดีนะคะ ใครสะดวกแบบไหนสามารถใช้แบบนั้นได้เลยนะคะ หลังจากที่เราห่อน้องเสร็จแล้วนะคะ เราเตรียมน้องมาทอดได้เลย น้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราเอาน้องปอเปี๊ยะใส่ลงไปทอดได้เลยค่ะ ขนาดน้องปอเปี๊ยะแต่ละอันก็จะไม่เท่ากันนะคะทุกคน อย่างที่บอกเลย แอดไม่มีความสามารถทางด้านนี้จริงๆค่ะ <laughs> เราทอดน้องให้สีออกเหลืองนิดหน่อย เราก็กลับด้านน้องได้เลยนะคะ พอสีน้องเริ่มเหลืองได้ที่แล้ว เราเตรียมน้องขึ้นมาพร้อมกินได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะปอเปี๊ยะ วุ้นเส้นของเรา เรามาเทสนะคะ อืม